ตัวนี้ไปเก็บกันก่อนนะเราเอาไปเก็บกันก่อน
ได้ค่ะ
นี่นะฮะ สวยนะฮะตัวนี้ น่ารักเนาะ
อ้วนอ้วนอ้วนช่วยกันหน่อย
น่ารักน่ารัก นี่ นี่นะฮะ
แต่คราวนี้
เอาตั้งนี้ก่อนนะ ตอนนี้
ใครที่เป็นแนวตัวเล็ก
โอ้โหนี่ยก
แล้วเสียงนุ่มกว่า
โอ้โหนี่มีไฟด้วย
ใครที่ชอบเป็นแนวเสียงนุ่มๆเพราะๆปาร์ตี้อันนี้เป็นปาร์ตี้ละ
เป็นลำโพงปาร์ตี้นะ เล็กๆน่ารักน่ารัก
เล็กๆน่ารักน่ารัก
โอ้โห
แต่ก็ไม่เล็กมากนะคะแต่ก็ได้นะแต่เสียงเสริงเนี่ยดีหมดเลย
อือหือ
ไมค์เมยนี่นุ่มนุ่มเลยนะคะ มีไมค์ให้ นะคะตัวนี้ ก็เป็นตัวที่ อยู่ในคอนโด อยู่ในบ้าน ซื้อแบบ สร้างความสุขให้ตัวเองบลูทูธแฟลชไดรฟ์ต่อคอมอย่างเงี้ยค่ะ
นะ
พี่การร้องเพลงทำเขามีผลวิจัยว่าการร้องเพลงการฟังเพลงทำให้ชีวิตยืนยาวขึ้นนะคะ
นะ
ความสุขคลายเครียดนะคะ
อ่าฮะ
ซึ่งตอนนี้ตัวนี้ทำได้หมดเป็นระบบใหม่ๆอันพวกนี้เป็นระบบใหม่ๆหมดเลยนะคะแต่ส่วนมากเอกจะลองจากแฟลชไดรฟ์เพราะมันง่าย
อ่า นะ
นะคะแต่บลูทูธได้อะไรได้หมดเลยจะมีไมค์ให้หนึ่งตัวนะคะใช่ค่ะแต่ไมค์ตัวนี้จะเกรดดีกว่า
มีไมค์ ตัวหนึ่งนะ อ๋อตั้งนอนได้ด้วย
แนวนอนก็ได้แล้วแต่เรา
อืม
จะวางนอนก็ได้
ฮะตั้งได้นอนได้
วางตั้งก็ได้
ไม่มีผลเนาะ ไม่ทำให้ลำโพงมันเอียง
ไม่ค่ะไม่แล้วก็มีไมค์หนึ่งไมค์สองมีช่องเสียบไมค์ได้อีกสองช่อง
อ่า
นะคะมีช่องเสียบไมค์ได้อีกสองช่อง
สองช่องอันนี้คือ
นะคะ
มีไมค์ลอยที่ติดตัวมาเลย
มีไมค์ลอยให้หนึ่งตัวนะคะ
ติดตัวมาเลย
โหมดก็ อันนี้บลูทูธ อันนี้ FM
FM ว้าไฟวิ่งปับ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 เลย
อันนี้ต่อสาย
ไหลนะ
ต่อทีวีต่อสายคอมต่ออะไรได้หมดเลยใช่ค่ะ
อ๋อมาเข้านี้ได้ด้วย อืม
นะคะเมนูต่างๆก็เลือกได้เลย เสียงแหลม เสียงเบส เสียง ไมค์ความดังไมค์
อ่า
แอคโครไมค์อย่างเงี้ยค่ะเลือกได้พอเราเลือกแล้วก็หมุน
อืม อ่า
เลือกแล้วก็หมุนอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวเอ๋เปิดก่อนอ้อ มี line in มี line in
ตรงนี้
แล้วก็มีการ์ดไมโคร
แฟลชไดรฟ์
แฟลชไดรฟ์
อันนี้มีแบตในตัว
มีแบตในตัวพกพาไปไหนมาไหนได้
สะดวก
นะคะอันนี้สำหรับคนที่ชอบสองดอก นะคะ
ไฟวิ่งไปตามจังหวะด้วย เพลงนี้ก็ได้ครับเพลงนี้นะ นี่ฟังนุ่มๆนะใสๆไฟเปลี่ยนสีได้ด้วยเนาะ
เปลี่ยนได้ค่ะ
แต่ถ้าเรากลางคืนเราไม่เอาไฟก็ได้ใช่ป่ะ
ได้ค่ะ
เราสามารถปิดไฟได้ด้วย โอ้โหสวยนะ นี่ไมค์ครับ
เปลี่ยนสีไฟนะคะ แล้วแต่เรานะคะ
เออ ฮะ เปลี่ยนสีไฟได้
ปิดไฟได้เปลี่ยนสีได้เป็นโปรแกรมได้หมดเลยนะคะ
ปิดก็ได้
ได้หมดเลยค่ะ
นี่ไมค์นะฮะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทดสอบไมค์เสียงดีนะคะโลโล check one check two ทดสอบตัวจริงเป็นอย่างนี้นะคะ
ฮะ
ทดสอบ ทดสอบ สวัสดีค่ะ เช็ค1 2 3 4 5 6 นะคะ
ขอเสียงจริงขอเสียงจริง
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
ตอนเข้าไมค์นี่เปลี่ยนเลยนะ
ใช่ หนูจะเลือกตัวไมค์ดีๆนะคะใช่ค่ะ
ไมค์ดีๆไว้ก่อน
ทดสอบ ทดสอบ เช็ค1 2 3 4 นะคะ
เสียงนุ่มนะ
เสียงนุ่ม
โอ้โหดีจัง
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same.
ราคา เท่าไหร่ครับเนี่ย
I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain.
2,990 บาท
If you're sticking by my side, maybe we could be okay.
โอ้ ตาย ถูกมาก
Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
เสียงกีตาร์ยังชัดเลยอ่ะ
ได้ค่ะ
Guess you're trying to stay strong and
2,990 บาท
หนูว่าละเอียดนะพี่ตัวนี้
โอ้ ส่ง
ฟังแล้วใช่เลย
ฮะส่งฟรีด้วยนะ
ส่งฟรีค่ะ
โอ้ยตายตายตาย
<laughs>
มีกี่พันตัวนั้นน่ะ
มีค่ะ มีค่ะพี่หนูมีตอนนี้มีค่ะ
<laughs> นะรีบเลยนะ เดี๋ยวปีใหม่ ไม่ทันนะเนี่ย อันนี้ติดรถไปต่างจังหวัดสบายเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ผมลองเขย่าให้เขาดูนะแบบว่า ยกเนี่ยนะ
ไม่เป็นไร
ดูดิ
พี่อึดมากด้วยหนูบอกเลยว่าอึดมากๆแล้วซับเบ็ดอยู่ด้านหลังค่ะ
เสียงนะ เสียงดีด้วยเสียง โอ้โห ลมออกปึ๊บปึ๊บ
นวัตกรรมใหม่ๆหนูว่าเจ๋งมาก
เนาะ2,990 บาทเอง
ใช่ค่ะ
โอ้โหตายตายตาย
เป็นไมค์ย่านยูนะคะตัวนี้ ทดสอบทดสอบเนี่ยค่ะ เสียงมันเพราะเสียงมันนุ่มนะคะ
คาราโอเกะได้เลยเนาะ
ได้ค่ะ
โอ้โห มีแต่ของดีๆนะฮะ
เราต้องเน้นของดีค่ะพี่
I know you told your friend
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นกันต่อ
นะคะ ตอนนี้นะคะก็คือสโลแกนณปัจจุบันเนี่ยเราต้องเน้นของดีและมีประกัน ส่วนที่ร้านเอ๋เนี่ย
ตัวนี้ประกัน
ประกัน1 ปีค่ะ
1 ปี
ไม่ต้องกลัวเอ๋จะมีสติกเกอร์ตัวเนี้ย
เดี๋ยวนะ 2,900 เนี่ยนะ
ใช่
1 ปีเลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
หนูมีสติกเกอร์ตัวเนี้ย
นี่
เบอร์โทรบอกหมด ID อะไรพวกนี้ทำหมดเลย
ติดไว้ทุกอัน
ติดทุกอันของตัวเครื่องใช่ค่ะ
มี QR ด้วยอ่ะ QR Line
ใช่ค่ะ เพราะเราต้องการให้ลูกค้าติดต่อเราได้เมื่อถ้าเกิดเจออะไรเกิดขึ้นยังไงติดต่อเราได้
ไอ @E-Mart
ใช่ค่ะ
คือ QR นี้โอ้
ใช่ค่ะ QR นี้จะมีทั้ง YouTube มีทั้ง Facebook ของหนูด้วยนะคะ
นี่ คุณทำไปกี่อันนี้แผ่นหนึ่งกี่แผ่นเนี่ย
100 แผ่นค่ะ
100 แผ่นนี่หมดไปกี่ใบแล้วเนี่ย
โอ้โห เยอะมาก
<laughs> คือเนี่ยนะครับไอเนี้ย1แผ่นเนี่ยมี100ใบ
ใช่ค่ะ
เนี่ย คือเนี่ยฮะหมดไปเยอะแยะเลย
ใช่ค่ะ
คือคุณจะติดทุกตัวที่ขาย
ทุกตัวค่ะ เพราะหนึ่งน่ะ เราต้องมีความรับผิดชอบในการขายของค่ะ
เหรอ คือ แบบกระซิบเล็กๆว่าไอเนี้ยหมดไปกี่ใบแล้ว
หนูไม่เคยนับอะไรไม่เคยจำอะไรเลย
ไม่เคยนับเอาอย่างนี้ดีกว่าเป็นใบนับไม่ได้
นะ
กี่ปึ้ง <laughs> ปึ้งหนึ่ง100ใบ เหมือนเอาเป็นรีมดีกว่า
น่า
หมดไปกี่รีม รีมหนึ่งมัน500ใบนะ
น่า
นะอันนี้แซวเล่นนะฮะแซวเล่นไปดูตัวอื่นกันดีกว่าคุณที่ผมอยากดูตัวนี้ผมอยากดูตัวนี้นี่ลำโพงบ้าน
ค่ะ ค่ะ โอเค
ที่เราคุยไว้เป็นตัวนี้ดีกว่านะ